สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณมีความดีแบบใด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว V ค่ะ F L O ตัว U ตัว B นะคะ ขาดอีกหนึ่งตัวเนาะ ตัว R ค่ะ มาเช็คพลังงานกันหน่อย พลังงานช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ โอ้ กำลังออกมาถึงสามใบเลยนะคะ กำลังนึกอยู่หันไปมองอยู่ว่า น่าจะเป็นอะไรที่มีความรักอยู่ตรงนี้แล้วก็มีจริงๆ <gasps> Oh my god Nine of Cups นะคะ Two of Wands แล้วก็ Ten of Cups ว้าว อืม บอกได้เลยนะว่าช่วงนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ โอ้ my god ภายใน สามถึงสี่ อาทิตย์นี้นะคะ ของใครอย่างเร็วสุดจะเป็น สามถึงสี่ วันนี้นะ อืม ใจเย็นๆนะคะ อดทนรอนะ ถ้าใครมีแผน มีแผนที่อยากได้อะไร อยากทำอะไร รออะไรบางอย่างอยู่นะคะ มีความมุ่งหวัง มีความคาดหวังเนี่ย ใจเย็นๆนิดนึงนะ ของดีมาช้าหน่อย แต่ว่ามาอย่างแน่นอนนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบมาในรูปแบบที่คุณต้องการ หรือว่ามาแบบทันทีทันใดนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำใจสบายกับเรื่องที่รอเรื่องที่ขอได้อะค่ะ มันจะเป็นตัวช่วยที่ช่วยเร่งทำให้สิ่งนั้นนะเกิดเร็วขึ้น ความกังวลหรือความรู้สึก ไม่ดีอะค่ะ energy ลบอะมันเป็นเหมือนตัวถ่วงนิดๆน่ะ คือของดีมันจะเข้ามา มันจะเข้ามาถึงได้ยากหน่อย เหมือนมันเหมือนมันมีแรงต้านกันอยู่ตรงนั้นนิดนึงนะ พี่ไพ่บอกใจเย็นๆนะคะ ของที่อยากได้มาช้าหน่อยแต่มาแน่นอน เขาขอคัดกรองอะไรบางอย่างนิดนึงนะ อืม ช่วงนี้ค่ะ ประตูแห่งความสุขของคุณเนี่ยเปิดแทบทุกบานเลย แล้วเปิดแบบก้าวกระโดดด้วยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่อยๆมานะ ของคุณเนี่ยมันเหมือนมัน มันสะสมมาเป็นระยะเวลานานอะ แล้วพอเข้ามาทีมันจะเข้ามาเป็นลักษณะเหมือนแบบ คลื่นที่แบบ ซัดมาอย่าง รวดเร็วอะ ฟีลอารมณ์เหมือนสึนามิ <laughs> แต่เป็นสึนามิแห่งความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ถ้าใครมี มีแผน มีแพลนอยากทำอะไรเนาะ จะเรียนต่อ จะทำงานใหม่ จะสมัครงาน หวังใจอยากได้อะไรนะคะ จะเป็นคู่ครอง จะเป็นความสุขในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย เตรียมตัวไว้ให้ดีเลย เดี๋ยวคุณจะตั้งรับสิ่งเนี้ยแทบไม่ทันเลย ประตูมัน มันเปิดออกแล้วแหละ เพียงแต่ว่าจังหวะที่จะเข้ามาอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตตัวเอง สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ถ้ามีเรื่องให้ตัดสินใจนะว่า จะไปไหม จะทำไหม ถ้าจับความรู้สึกของตัวเองได้อะ รู้สึกว่ามีความอบอุ่นอยู่ข้างในอะค่ะ สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นถูกต้อง ไม่ได้รบกวนใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ใคร อึดอัดลำบากใจหรือเป็นความทุกข์อะ เรียกง่ายๆว่าสิ่งที่ทำนั้นคือ คือความสุขจริงๆอะ ความสุขแบบไม่แอบแฝงอะค่ะ ขอให้เดินไปในเส้นทางนั้นได้เลยนะคะ พี่ไพ่เกือบจะ แทบจะอยากจะตะโกนบอกเลยว่าแบบ ใช่เลย คุณมาถูกทางแล้วนะคะ คุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง อย่าหันหลังกลับไปมองในจุดที่มันทำให้คุณภาวะพะวงนะคะ ถ้าคิดว่าจะเดินหน้า ถ้าคิดว่าจะตัดสินใจ มองอย่างรอบคอบแล้วว่าสิ่งเนี้ยคุณทำเพื่อประโยชน์ อ่ะ จะเป็นประโยชน์กับตัวเองก็ได้ จะเป็นประโยชน์กับครอบครัวก็ได้ กับ กับคนรอบข้างก็ได้ค่ะ ให้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ทำในสิ่งนั้นได้เลยนะคะ บอกเลยว่าความ ความสำเร็จที่คุณจะได้อะ มันจะทำให้หลายคนแบบ หันไปมองคุณแบบตกตะลึงอะ เป็นความชื่นชมที่แบบ เอ่อ มัน ใช้คำว่าอะไรดี มันเป็นความชื่นชมที่หลายหลายคนเหมือนเขามองชีวิตคุณเอาไว้นานแล้วเหมือนกันเนาะ คือถ้าเป็นคนที่เขารักและเขาห่วงใยคุณจริงๆนะ เขาจะเหมือนแบบเหมือนฟีลสงสารคุณอะ เหมือน เหมือนคุณอาจจะลำบากมาเยอะ เจอเรื่องอะไรหนักๆ เหมือน เขาก็รอว่า เออ เมื่อไหร่คนนี้จะมีชีวิตที่ดี หรือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างสักที นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรื่องดีๆจะตบเท้ากันเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแบบว่า ไม่หยุดไม่ยั้งไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ บทที่จะเข้ามาเนี่ยก็เข้ามารัวๆๆๆๆๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราช่วยพลังงานจักรวาลนิดนึงโดยการ ยกระดับจิตใจของตัวเองเนาะ หรือว่าเคลื่อนตัวเองไปอยู่ในโหมดในโซนที่เป็นความสุขอะค่ะ เพื่อที่จะให้ความสุขเนี้ยมันดึงดูดความสุขเดียวกันเข้ามานะคะ ทำใจให้สบาย ทำใจให้มีความสุข เพื่อที่จะดึงความสุขเข้ามาในชีวิตคุณ จะมีเรื่องมากมายนะคะ ให้คุณได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอันใกล้ที่กำลังจะเข้ามานี้ ความฝันหลายๆอย่างคุณอาจจะฝันไว้นานมากละ รอมานานมากแล้ว ดีไม่ดีรอจนลืมไปแล้ว รอจนแบบเออ ได้ก็ช่าง ไม่ได้ก็ช่าง มันจะเป็นฟีลแบบนี้นะ จังหวะชีวิตของคุณอะเวลาจะได้ของดีอะมักจะเป็นจังหวะที่คุณ เกือบจะถอดใจไปแล้วอะหวังใจอยู่นะ ไม่ได้ว่าถอดใจจนยกธงยอมแพ้ แต่แบบว่า มันจะเป็นจังหวะที่แบบคุณเลิก เอ่อ จดจ้องเป้าหมายอะอย่างอึดอัดอะเมื่อไหร่ที่แบบ เออ ช่างมัน <laughs> เมื่อไหร่ที่มีฟีลแบบ เออ ช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะมาเองค่ะ มันเหมือนแบบ พอแรงกดดันมันหายไปอะ สิ่งดีๆมันก็จะสามารถไหลพลั่งพลูเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ มีความสุขรอคุณอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วจะบอกด้วยว่าความสุขความสำเร็จอันเนี้ยจะเป็นความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืนที่จะอยู่กับคุณอย่างยาวนานนะคะ เขาไม่ได้เข้ามาเพียงชั่วคราวเพื่อที่จะทำให้คุณดีใจแป๊บหนึ่งแล้วผ่านไปนะ ความสุขเนี้ยมันมัน มาจากพื้นฐานของตัวคุณที่พยายามสร้างฐานแห่งความสุขเอาไว้รอไว้เนิ่นนานแล้วอะเหมือนจังหวะที่ว่าฐานมันแข็งแรงดีแล้วคราวเนี้ยมันจะต่อยอดได้ มันจะ พาคุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ พลังงานช่วงนี้ เดี๋ยวเรามา ฟังในเรื่องของ Random คลิปนี้กันนะคะว่าคุณมีความดีแบบใดนะ จะบอกว่าไพ่สี่ใบนี้เป็นพลังงานบวกหมดเลยนะ แบบบวกแบบบวกเวอร์เวอร์เลย บวกเวอร์วังมากๆ พลังงานสวยฉ่ำเลย คุณมีความดีแบบใดนะคะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่เล่าให้ฟังนะ ออกมาให้สามใบโอ้ว้าว Lighting your path นะคะ Dream on Joke on you Interesting น่าสนใจมากเลย เหมือนเราจะอยากได้อีกสักหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราขอ เปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ Oh my god King ตัวปิดท้ายสวยมากทุกคน อืม พี่ไพ่บอกกับเรานะคะว่าคุณเนี่ย ความดีของคุณนะคะ มัน เป็นความดีที่ มีความหลากหลายมากเลยนะ เดี๋ยวมาเราเราเริ่มต้นให้ฟังเลยละกัน อย่ารอช้า อย่าพูดพร่ำไปใหญ่นะคะ เรามาเริ่มต้นให้ฟังดีกว่า อย่างแรกเลย คุณน่ะ เหมือนเป็นคนที่เกิดมาเป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้จริงๆ เหมือนเกิดมา เพื่อเป็นความสุข หรือว่าชี้ทางแห่งความสุขให้กับผู้อื่นนะคะ ใครที่หลงทาง ใครที่หลงผิดอ่ะ ถ้าเขามีโอกาสได้พบได้เจอกับคุณน่ะ คุณจะเป็นแสงสว่าง เป็นไกด์นำทางให้กับชีวิตเขา ทำให้เขากลับมา เดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าใครแบบ มีชีวิตที่มืดมนเนาะ การได้เจอคุณก็เหมือนเป็นแสงสว่างที่ทำให้เขาเห็นว่า ความมืดมนเนี่ยมันไม่ได้เกาะกลุ่มหัวใจเขาอะนานอย่างที่เขาคิด มันมีหนทาง มันมีแสงสว่าง มันมีคำตอบรออยู่นะคะ คุณเป็นเหมือนความหวัง เป็นความศรัทธาของใครบางคน หรือบางทีเป็นสำหรับคนหมู่มากเลยด้วยซ้ำนะ คุณทำให้ หลายคนเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในในคุณค่าความดีของตัวเองนะคะ บางคนเขาอาจจะแบบไม่ค่อยได้รับการปฏิบัติดีจากคนอื่น หรือว่าแบบเจอคนที่ treat เขามาไม่ดีอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะ แต่การเจอคุณอะมันทำให้ ผู้คนเหล่านั้นนะคะ มีกำลังใจที่จะเดินต่อไปหรือว่า เอ่อ เหมือนเหมือนคุณทำให้เขากลับไปเห็นคุณค่าของตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง ได้ได้รับรู้ถึงความรู้สึกถึงการ เอาใจใส่หรือว่าความให้เกียรติของของตัวบุคคลน่ะ อืม มันทำให้ ทำให้เขาใจชื้นเนาะ ทำให้เขารู้สึกดี ทำให้เขายิ้มได้หรือว่า ในวันที่ ใครบางคนเขาอาจจะไม่เหลืออะไรเลย หรือว่ารู้สึกอะไรไม่ดีเลยอะ การได้เจอกับคุณอะ มันก็เหมือนเป็น เป็นรางวัลอะไรบางอย่างในชีวิตของคนคนนั้นเลยนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออ ของขวัญในชีวิตมันเป็นแบบนี้เอง ความสุขในชีวิตมันเป็นแบบนี้นะคะ คุณเข้าไปในชีวิตใครอะเหมือนแบบ ไป ไปเจอใครไปอยู่กับใครไปคบใครไปเอาตัวเองไปอยู่ตำแหน่งไหนอะณที่ตรงนั้นน่ะมักจะมีการเจริญเติบโต หรือว่ามีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าไปอยู่ในองค์กรนะคะ องค์กรก็จะเจริญเติบโตดีเนาะ ถ้าคบกับใครเป็นเพื่อนกับใครอ่ะ ผู้คนที่อยู่ใกล้ตัวก็มักจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนคุณเป็นคนแบบคอยดึงอ่ะ คอยดึงหรือว่าคอยยื่นมือไปให้คนที่ล้มอ่ะ เราก็เหมือนประคองเขาขึ้นมานะคะ เขาจะขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่า คุณไม่เคยจะรังเกียจเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเองอ่ะมีโอกาสหรือว่าผ่านไปแล้วมองเห็นน่ะ เห็นคนล้มเนี่ย คุณจะพยายามแบบ ดึงประคองผู้คนเหล่านั้นนะคะ ให้ ให้กลับคืนมาเนาะ ให้กลับคืนมาให้มีกำลัง กำลังกายกำลังใจอีกครั้งหนึ่ง อืม เป็นดั่งแสงสว่างของผู้คนนะคะ เป็นความสุขความสดใส อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ มาทางแตะในเรื่องการงานนิดนึง คุณเป็นเหมือน เหมือนความฝันที่เป็นจริงของใครหลายคน คำว่าความฝันเนี่ยเป็นได้ทั้งคนในอุดมคติก็ได้นะคะ คือ เอ่อ คุณจะเป็นลูก จะเป็น ถ้าเป็นลูกก็คือแบบนี่เลย ลูกเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูก ลูกที่ทำคุณให้กับพ่อแม่ พยายามนึกนึกก่อน เอ่อ เทพบุตร หรือเปล่า ขออภัย นึกคำ นึกคำภาษาไทยไม่ออก เอ่อ เป็น เป็นบุตร เป็นบุตรที่นำความเจริญหรือความดีมาให้กับครอบครัวค่ะ ถ้าเป็น เป็นเพื่อนก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็จะต้องแบบ อื้อหือ นี่เลย พ่อแม่ในดวงใจนะคะ อยากได้พ่อแม่แบบนี้ เป็นเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่แบบ ทุกคนรู้สึกสนิทใจ แล้วก็ดีใจที่ได้คบกับคุณ ดีใจที่ได้เจอกัน ถ้าเป็นแฟน อันนี้เลยก็คือแบบ อื้อหือ ฉ่ำใจไม่หยุดนะคะ นี่คือคนที่หลายคนตามหา นี่คือคนที่หลายคนเนี่ย เฝ้าใฝ่ฝันรอคอยที่จะได้เจอ เราขอแวะกลับมาพูดในเรื่องของความฝันนิดนึง เราจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้เกียรติกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็กับหน้าที่การงานที่ทำเป็นอย่างมาก คืองานที่คุณทำเนี่ยนอกจากจะให้ความสุขและความร่ำรวยหรือว่าเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศหรืออะไรก็ตามแต่ มาให้คุณแล้วอะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรที่ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นในที่นี้อาจจะ ทำงานที่ แปลกไปจากคนอื่นสักหน่อย อาจจะไม่ใช่แบบงานอะไรที่ประหลาดมากนะ เพียงแต่ว่าเช่นสมมุติว่าคุณอยู่ในครอบครัวที่เป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะโดดจาก จากครอบครัวตัวเองมามาเป็นอายุน้อยร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย มาทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าถ้า อืม ถ้าครอบครัวของคุณ มีความแบบ conservative มากๆอะไรอย่างเงี้ย มีความ หัวโบราณนิดนึง คุณก็อาจจะแบบ modern หรือฉีกแหวกแนวไปเลยอะจากจากสิ่งที่ครอบครัวทำอยู่นะคะ แบบ เหมือนมันเป็นการทำอะไรใหม่อะใหม่ที่ไม่ไม่ค่อยมีใครเคยได้ทำหรือว่าไม่เคยมีใครกล้าลองหรือว่า ถ้าครอบครัวทำ business หรือธุรกิจอยู่แล้วอะค่ะ คุณอาจจะเป็นรุ่นแรกๆที่ เอ่อปรับปรุง เอ่อ rebrand ใหม่เนาะ rebrand ใหม่ให้ที่บ้านหรือว่าพาที่บ้านไปขยายสาขาสามารถไปตีตลาดเมืองนอกได้อะไรแบบนี้นะ เหมือนอารมณ์คล้ายๆกับ เป็น feeling ของผู้บุกเบิกอะผู้ที่สานความฝันของคนอื่น หรือว่าสานความฝันของตัวเองก็ได้นะคะ แต่แบบ คือยิ่งทำมันจะยิ่งก้าวไกลขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งทำมันจะยิ่งขยายวงกว้าง แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือกับใครบางคนที่ไม่กล้าฝันน่ะ คุณใช้ชีวิตได้เหมือนเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในการกล้าฝันแล้วก็ลงมือทำให้สำเร็จ อันเนี้ยมันจะสามารถจุดประกาย ความประทับใจอะไรบางอย่าง หรือว่า คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครบางคนให้เขาได้แบบ เขาอาจจะประเมินค่าตัวเองต่ำไป คิดว่าตัวเองไม่น่าจะทำได้ แต่ คุณได้ลองมือได้ลงมือทำเนาะได้ทำให้เขาเห็นว่านี่ไง เอ่อทุนไม่เยอะก็ทำได้นะ หรือว่าตอนแรกๆไม่เก่ง แต่ว่าถ้าขยันทำไปเรื่อยๆอ่ะ คุณก็สามารถสำเร็จได้เหมือนเรานะ อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่แบบว่า ทลายเงื่อนทุกเงื่อนไขอ่ะ ใครที่เคยบอกอ๋ออันนี้ยาก อ๋ออันนี้ไม่ได้หรอก อ๋ออันนี้อายุน้อยไป อ๋ออันนี้อายุมากไป เหมือนในหัวของคุณมันไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ คือ มันเป็นไปได้แต่จะเป็นไปในรูปแบบไหน หรือจะต้องทำยังไง หรือจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แต่จะไม่ใช่แบบว่า no way ไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่ ไปเสาะหาวิธีการของคุณมาเองเพื่อที่จะทำลงมือทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นให้สำเร็จนะคะ แต่เห็นเป็นคนจริงจังแบบนี้เห็นเป็นคนซีเรียสแบบนี้ เป็นคนที่ สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นนะคุณมีมุมมีโมเมนต์ที่แบบ น่ารักหรือว่าเฮฮาหรือว่าแบบว่า มีมีทีเล่นทีจริงอ่ะคือบททำอะไรจริงจังก็จริงจัง แต่แบบช่วงไหนผ่อนคลายช่วงไหนอยากจะ เอ่อสนุกสนานกับชีวิตอ่ะก็ไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นคือแบบไม่ได้ตึงเป๊ะจนขาดอ่ะตั้งใจทำก็จริงแต่พอทำแล้วก็จบ ทำแล้วก็จบหมายความว่า ไม่ได้ไปยัดเยียดให้ตัวเองแบบต้องสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าจะต้องไปแข่งขันให้มี เงินทองกองท่วมหัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะเหมือนคุณหาสมดุลของชีวิตของตัวเองเจอว่า ทำแค่ไหนถึงจะมีความสุขนะคะทำงาน บททำงานก็สวมบทบาทหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แต่พอสิ้นสุดแล้วอะค่ะคุณก็ไปสวมบทบาทไปเล่นเรื่องอื่นเนาะหรือว่าไปเติมใจไปทำให้ตัวเองมีความสุขในแบบอื่นๆในสิ่งอื่นๆในรูปแบบอื่นบ้างโดยที่ไม่ต้องแบบว่า ซีเรียสแล้วก็เครียด ในเรื่องของ การงานอย่างเดียวเสมอไป ในท้ายที่สุดเราสรุปรวบตึงนิดนึงว่าจะเป็นความดีประการใดก็ตามจะเป็นลักษณะการเป็นแสงสว่างเป็นความหวังเป็นความสุขเป็นผู้สร้างฝันเป็นผู้สานฝันเป็นผู้ที่แบบ รู้จังหวะในการใช้ชีวิตอะทั้งหมดเนี้ยคุณทำด้วยความมั่นคงและสม่ำเสมอมากๆนะคะ ใจเย็นมากใจถึงมากทำถึงมากใช้คำพวกนี้ได้เลยนะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่าคุณมีความดีแบบใด ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะ บาย